และพบกับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีสร้างอาชีพปลูกไผ่กิมซุงให้ชาวตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานได้มีอาหารกินตลอดปีค่ะ วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสุชัมบดีขาวขำ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมการปลูกไผ่เพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพของประชาชนในจังหวัดอุดรธานี ปลูกไผ่มีไม้ได้อาหาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนายสง่าภักดีที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายสุนันท์ขันขจร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองหานเขตหนึ่ง นายกรวีสาราคำ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองหานเขตสาม นายชัยนรงค์เนื่องชัยยศ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม โดยมีนายอภิชาติภาราศี นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ นายคำจันทร์พลขาน นายเกียรติพิภพสมพิทักษ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ นางมยุรีภาษีปลัดอำเภอหนองหาน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ร่วมให้การต้อนรับ และประชาชนจำนวน สามร้อย คนเข้าร่วมอบรม ณ หอประชุมเทศบาลตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี โครงการอบรมการปลูกไผ่เพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพของประชาชนในจังหวัดอุดรธานี ปลูกไผ่มีไม้ได้อาหารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโครงการที่นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ศึกษาแนวทางและหารือกับคณะทำงานหลายฝ่าย ตลอดจนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น เพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวอุดรธานี ที่ได้รับความเดือดร้อนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงภาวะเศรษฐกิจของประเทศและของโลกที่กำลังถดถอย จึงต้องอาศัยภาคการเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพพื้นฐานของคนในสังคมไทย ตลอดจนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมอย่างพอเพียงและยั่งยืน ทั้งนี้ไผ่ตรงลืมแล้งหรือไผ่หวานลืมแล้ง กิมซุง เป็นไผ่หวานเศรษฐกิจ เป็นไผ่หวานพันธุ์หนึ่งที่ปลูกง่ายเติบโตเร็ว ให้หน่อเพื่อเป็นอาหารได้ตลอดทั้งปีให้ไม้ทำผลิตภัณฑ์จากสาร เก้าอี้ เตียง และอื่นๆ ไม่ทำให้ระคายเคืองต่อผิวหนัง ทำให้ปลอดภัยสำหรับทุกคน มีหลายโรงเรียนในประเทศไทยนำมาปลูกเพื่อเป็นร่มเงาให้กับนักเรียนในช่วงพักเที่ยง รวมทั้งเหมาะแก่การพักผ่อนอ่านหนังสือใต้ร่มเงาไผ่ แถมเป็นกำแพงกำบังลมพายุได้เป็นอย่างดี
อำเภอแต่ละเขตเป็นมือเป็นแขนเป็นขาเบิ่งความเดือดร้อนของพี่น้องเพราะว่าผมกับท่านนายกวิเชียรก็สามารถ แล่นไปเบิ่งถนนเส้นนั้นเส้นนี้ห้วยหนองคลองบึงได้ทุกหม่องทุกจุดต้องอาศัยสจที่อยู่ใกล้พี่น้องที่ปัญหานั้นมีปัญหานี่ปรึกษาได้ครับถ้าเพิ่นหาทางออกมาได้เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเอาปัญหาตัวนี้เขามาหาผู้บริหารและท่านนายกวิเชียรเนี่ยซอยแก้ปัญหาให้เฮาก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ส่งเสริมอาชีพในช่วงนี้แล้วก็มีอีกหลายๆโครงการครับเพราะว่าอบจดูแล หลายด้านครับหลายมิติก็เช่น เรื่องการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ
และนี่คือสรุปข่าวอบจ.อุดรธานีประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเราได้ผ่านทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี หรือทาง YouTube ประชาสัมพันธ์อบจ.อุดรธานีค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันกนิกา ธมงษาต้องลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ